วันนี้นะเราเจอ r8 วี แปด หรือ วี สิบ ครับคันนี้
คันนี้ วี แปด ครับ
วี แปด นะฮะต้องบอกก่อนว่าคันนี้เราซื้อมาเก็บสะสมหรือว่ายังไง
โอ้ยสภาพสถานการณ์อย่างนี้มึงจะเก็บเหรอบอย
ขายเหรอ
ซื้อมาขายดิครับพี่
โอ้โหแล้วนี่แต่งมาแบบเยอะมากเลยอ่ะ
คือจริงๆผมเลยผมบอกว่ามีตังค์ผมก็เก็บแหละแต่พอดีเศรษฐกิจตอนนี้ลุงเขาบอกว่าขายเถอะ
ผมเข้าตามากเลย ลุงแล้ว
ลุงลุงลุงผมลุงผม
ลุงไหนอ๋อลุงผม <laughs> ล้อน่าจะประมาณสิบเอ็ดนิ้วไหม
น่าจะเกินสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่ะ
เจ็ดโด
เขาล้อเดิมก็สิบนิ้วกว่าแล้ว
เอาตรงนะเจอแค่ยางกับล้อนี่ก็อ้วกแตกแล้วอะเพราะว่าแม่งเราก็เป็นเป็นแบบเป็นล้านแล้วอะ
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
นะฮะเดี๋ยวเรามาพบคุณแชมป์สามร้อยดีกว่าต้องถามว่าคันนี้เนี่ยเขาซื้อมาสะสมหรือเขาซื้อมาแต่งหรือเขาซื้อไว้ขายดีกว่าอ่ะคุณแชมป์สามร้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะเจอคุณแชมป์สามร้อยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยฮะ
มึงจะตื่นเต้นอีกเหรอเจอกันทุกวันเลยมึงจะตื่นเต้นกันอีกเหรอ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เจอ เจอคลิปไอ้เหี้ยกูแบบเป็นคนอะไรนะปลอมตัวเป็นคนบ้า
คนบ้า ไปไหน
ผมกลัวคุณครับ
ไปไหนครับ
ผมมาดูคุณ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  ครับ
พี่ไปไหน พี่ไปไหนครับ
Oh no. Oh no, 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 no.
พี่ไปไหนครับพี่ไปไหนครับอย่างนี้ครับพี่ไปไหนครับ
ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้มึงนี่ก็ไม่ตรงไม่เตรียมแบบเจอมาปุ๊บ
ขอคอมเมนต์หน่อยนะฮะว่าเฉยๆเหมือนกว่าแต่งไหมครับ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยก็เหมือน
มาเข้าเลยดีกว่าวันนี้นะเราเจอ r8 วี แปด หรือ วี สิบ ครับคันนี้
คันนี้ วี แปด ครับ
วี แปด นะฮะต้องบอกก่อนว่าคันนี้เราซื้อมาเก็บสะสมหรือว่ายังไง
โอ้ยสภาพสถานการณ์อย่างนี้มึงจะเก็บเหรอบอย
ขายเหรอ
ซื้อมาขายดิครับพี่
โอ้โหแล้วนี่แต่งมาแบบเยอะมากเลยอ่ะ
คือจริงๆผมเลยผมบอกว่ามีตังค์ผมก็เก็บแหละแต่พอดีเศรษฐกิจตอนนี้ลุงเขาบอกว่าขายเถอะ
ผมเข้าตามากเลย ลุงแล้ว
ลุงลุงลุงผมลุงผม
ลุงไหนอ๋อลุงผม <laughs> มึงเข้าเรื่องตลอด คันนี้เนี่ยเป็น r8 วี สิบ หรือ วี แปด อีกที
วีแปด ครับ
วี แปด เราชุดแต่งอะไรครับ
คันนี้เป็นชุดแต่ง Liberty Walk ครับ
Liberty Walk นะฮะตัวนี้เนี่ยแต่งมาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
รถคันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเจ้าของเก่าคือน้าแจ่ม AZC
อ๋อรถน้าแจ่มเอง
ขึ้นรูปปะ
เฮ้ย
เออจะได้เกาะเขาหน่อย
อ่ะก่อเขาดังหน่อย
เกาะกระแสเขาหน่อย
เอาหน้าเขาไปลงก็คนดูแล้วแหละ
ใช่ฮะ
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวจะถามก่อนว่าชุดแต่ง อาร์ แปด Liberty Walk เนี่ยเราถ้าแต่งกันจริงๆเนี่ยราคามันแพงไหม
ครับ วันนั้นถามนะแจ่มนะ
อ่า
งานดิบประมาณหกแสน
เจโด
ไม่รวมสีไม่รวมล้อไม่รวมช่วงล่าง
เค เค เยโดอันนี้ก็แต่งแต่งประมาณ สองสามล้านไหมถึงไหม
คันนี้ประมาณสามล้านสองล้านกว่า
อ่ะซื้อมาซื้อรถมาเท่าไหร่
ตอนนั้นนะแจ่มซื้อมาประมาณหกล้านกว่าเกือบเจ็ดล้านบาท
เราก็แต่งไปอีกสามล้าน
แต่งประมาณตีว่าประมาณสองล้านบวกลบอ่ะ
ตกลงกันนะ
เพราะว่า คำนวณไม่เคยคำนวณไว้เพราะน้าแจ่มบอกผมว่าชุดแต่งเนี่ยหกแสน
ครับ
สีก็สีเนี้ยประมาณแสนกว่า
ครับ
แล้วก็ช่วงล่างแอเล็กอีกสี่แสนกว่าก็ล้านสองละ
โอ้โห ครับ
ล้ออีกสามแสนกว่า
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า
เครื่องเทอร์โบอีกเจ็ดแสน
มีเทอร์โบด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหคันนี้แม่งไม่ธรรมดาเดี๋ยวเรามาไล่กันกันชนด้านหน้าดีกว่าอย่างกันชนด้านหน้าเนี่ยของอันนี้ก็คือเป็น
ครับ
Liberty Walk คือมันเป็นหน้าเดิมป่ะหรือว่าตัวนี้
อันนี้เดิมครับ
ตัวนี้หน้าเดิมเลย
เดิมหมดอันนี้เดิมอันนี้เดิม
อ๋อ
อันนี้ตัวแต่งครับ
ครับอันนี้คือลิ้น
ครับ
ปกติจะเป็นลิ้นคาร์บอนก็สวยนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าทางคุณ
น้าแจ่มเอาเป็นลิ้นคาร์บอนเออเป็นลิ้นธรรมดาไม่ได้เลือกเป็นคาร์บอนเพราะหนึ่งคาร์บอนข้อเสียคือซ่อมยาก เวลามันแตกเพราะรถทรงนี้พร้อมแตกอยู่แล้ว
อ๋อ พร้อมแตกแล้วนะมันเตี้ยมากนะฮะ
นะครับ แล้วก็โป่ง
ด้านหน้าอ่ะโป่งตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าต้องกลึงออกไปเลย
ตัดออก
ตัดออกเลย
ตัดโครงสร้างเหล็กออก
นะฮะ
นะครับ
จริงๆแล้วตัวล็อกเก็ตบันนี่ถ้าไม่ตัดเนี่ยมันเป็นอะไรพี่
ไม่ได้ดิมันติดซุ้มเพราะว่าล้อมันยื่นออกมา
ล้อกว้างเยอะนะฮะล้อนี่ดูนะฮะล้อนี่อยู่ประมาณกี่นิ้วอะ
ใช่ครับ ล้อเป็นน่าจะเป็น เอ เอส อาร์ นะฮะเอ
นะฮะ
เอส อาร์
อ่า
ล้อนี่ผมไม่ไม่รู้สเปคยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะรถเพิ่งได้มาแต่น้าแจ่มบอก custom มาให้พออ่าพอดีกับชุดแต่ง
ให้เข้ากับเข้ากระโปรงอ่า
ล้อประมาณสามแสนพร้อมยาง
นะฮะ โอ้โหสวยงามมากบอกคุณผู้ชมนะ
หน้าหลัง ครับ
ทั้งสีเนี่ยจริงๆแล้วของน้าแจ่มเนี่ยเรื่องสีเนี่ยเขาก็อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะแล้วก็การเก็บงาน นะฮะดูนะฮะเก็บงาน
คือเนียนอะเนียนรถรถโชว์ผมต้องบอกว่ารถโชว์
เนียนมาก เป็นรถโชว์ดีกว่านะของน้าแจ่มเลยนะฮะแล้วตอนนี้ก็มาอยู่ที่มือน้องแชมป์นะฮะคือน้องแชมป์ก็ตอนแรกว่าจะมาเก็บตอนนี้ไม่เก็บนะลุงบอกว่าลุงบอกให้ขาย
ใช่ครับ ครับ คือคือคือผมต้องบอก คือผมต้องบอกว่ามาเก็บคือมาเก็บงานซื้อมาเก็บรายละเอียดแล้วก็ขายแหละขับไปขายไปคือผมคนหนึ่งที่ชอบรถ
อ๋อมาเก็บงานอ่า ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้มากี่วันแล้วเนี่ย ได้มาเป็นเดือนนะ
วันนี้วันที่สอง
วันที่สองเอง
ยังไม่ได้ขับไปไหนเลยแอร์พังอยู่
มา นะฮะเอาทุยอ่ะโอเค
จริงๆ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวซ่อมให้
เออซ่อมให้แอร์พัง
เออก็บอกเขาไม่ได้กลัวอะไรรถเดี๋ยวก็ต้องทำให้อยู่แล้ว
อ่าอ่า เอาไปดูช่องมึงมันก็ได้สัตว์เอ้ยมาตัวนี้ขนาดขนาดนี้ทำไมไม่เขาไม่ยื่นออกมาข้างนอกเลยอ่ะเขาแบบ
เออ อาจจะเป็นสไตล์
เอาเป็นสไตล์เขาใช่ไหม
สไตล์ของเขาเอาเบอร์ไปโทรถาม
เนี่ยฮะ
Liberty Walk ก็ล่ะ
มันเป็น curve curve ของเขา
ครับ
Liberty Walk อันนี้ Liberty Walk เนี่ยจริงๆแล้วราคาเมืองนอกนะ
ผมต้องบอกว่าชุดแต่งเนี้ย Liberty Walk เนี่ยมาจากร้าน
เออ
Infinite
อ่ะ
Infinite Motor Sport
อ่ะ
ซึ่งเป็น dealer authorizer แต่เพียงผู้เดียวของเมืองไทย
เชโดนะฮะ
คันนี้ part แท้ครับ
อันนี้ก็เป็น
ชุดคาร์บอน
คาร์บอนอันนี้คือ
side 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 ข้างเขาเรียกว่า
อันนี้
side cover
คือแปะอะไรบ้างหรือว่าถอดมาทำ
พวกนี้มันน่าจะมาเป็นชุดเลยเนี่ย
มาเป็นชุดเลยนะ
ใช่ครับมาแปะทับอันเดิม
โอ้โห นะฮะแล้วก็โป่งหลังนะฮะของ
โป่งหลังเป็น Liberty Walk ครับ
Liberty Walk นะฮะซุ้มก็หน้ากว้างก็จะล้อน่าจะประมาณสิบเอ็ดนิ้วไหม
อ๋อโอ้โหน่าจะเกินสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่ะ
เชดโด
เขาล้อเดิมก็สิบนิ้วกว่าแล้ว
เอาตรงนะเจอแค่ยางกับล้อนี่ก็อ้วกแตกแล้วอะเพราะว่าแม่งก็เป็นเป็นแบบ เป็นล้านแล้ว
ครับ
<laughs> หลายแสนอะสี่ห้าแสนได้นะฮะมาเดี๋ยวมาถาม diffuser ด้านหลังดีกว่ามืดหน่อยนะ
อันนี้ ducktail
ducktail นะฮะเป็นตูดเป็ด
ใช่ครับของ Liberty Walk ครับ
สวยงาม มากอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูดีกว่า เราไปเริ่มไปดูด้านข้างด้านหน้าเรียบร้อยนะฮะ
ดูภายในก่อนเดี๋ยวค่อยดูเครื่องเครื่องทีหลัง
อ่ะ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูภายในหน่อย
ภายในเดิมแต่มีเบาะ
ภายในเดิมนี่มันมืดไปหน่อยนะผู้ชมเพราะว่าเรามาถ่ายกันเย็นๆแล้ว
มีเบาะ Recaro
รถมันร้อน อย่างบ่อนี่ของอะไรฮะ
Recaro ครับ
คู่นึงตกประมาณกี่แสน
ประมาณสามแสน
เชโดนะฮะสามแสนเลยนะครับผู้ชมภายในก็จะมีพวกแต่งมีตัววัดเกตหน่อยแล้วก็มีภายในนิดหน่อยนะ
มีนี่ครับคันเร่งไฟฟ้ามีวัด boost ปรับ boost high boost low boost เพราะเป็นเครื่องเทอร์โบครับ
ในการไฟฟ้าวัดบูทด้วย โอ้โหนะฮะ
แล้วก็รถเดิมๆไม่ได้มีทำอะไรเลยตอนนี้มีปัญหาอยู่สองอย่างรถคันนี้
คือมีแอร์
แอร์กับระบบ shifting ที่เกียร์
อ่า
แต่สั่งไปแล้ว
อ่าเราเราเราปรับให้เราเปลี่ยนให้เลย
เราทำให้ดิ
โอเคนะฮะ
เราได้กำไรเราต้องทำดิ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องหลังหน่อยต้องบอกว่าเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเออยังไม่ได้ถามคุณแชมป์เลย
ครับ
เขาบอกว่ามันกี่ร้อยแรงม้านะ
เดิมประมาณสี่ร้อยยี่สิบโดยประมาณนะสี่ร้อยอันนี้อันนี้คือผมต้องบอกแล้วผมไม่มั่นใจนะ
นะ เออเออ
คือเคลมไว้แต่ตอนนี้นะจะบอกอยู่ห้าร้อยกว่า
อ่ะเปิดหน่อยฮะโอ้โห
ประมาณห้าร้อยห้าสิบ
นะฮะ สุดยอดเลยนะผู้ชม
เครื่องตอนนี้ service ที่ ที เค เอฟ น้าแจ่มเป็นคนทำเองหมด
นะฮะก็เป็นเทอร์โบสองลูกนะ
ประมาณเจ็ดแสนนะเจ็ดแสนบาท
อ่านี่หม้อกรองสองตัวนะฮะแล้วก็เป็นเสร็จอยู่ประมาณห้าหกร้อย
ห้าร้อยกว่าม้า
ห้าร้อยกว่าม้านะฮะเครื่องก็เป็นเครื่อง วี แปด นะฮะ
นั่งแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้โหนิ่มฮะนิ่มฮะบอกว่าเสียงเร้าใจด้วยฮะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเบิ้ลสตาร์ทรอบเบิ้ลดูหน่อยนะฮะ
เล้าเล้า หลายๆคนสงสัย
ว่า
ที่อย่างนี้ขับได้ไง
อ๋อเรามีถุงลม
ช่วงล่างไปถึงลมแอร์เหล็กครับสี่แสน
แอร์เหล็ก แอร์เหล็กก็คือความนุ่มความอะไรนะ
คืออย่างนี้ครับแอร์เหล็กจะได้รับมาตรฐาน
อ่ะไปคุยด้านหน้าหน่อยไปคุยด้านหน้า
ได้รับมาตรฐานระดับโลกสำหรับถุงถุงลมนะฮะ
อ่ะ
ก็เสถียรที่สุด
อ่ะ
แล้วก็ขับขี่ไม่มีย้วยฮะ
ไม่มีย้วยนะ
ครับ
คือพูดง่ายยังได้อารมณ์ของโช้ค
ใช่มีรีโมทด้วยปรับขึ้นลงได้
โช้คอัพ ไม่ไม่ใช่แบบแข็งเหมือนดิบๆยิ่งลง
ใช่ครับนั่งแล้วเป็นไงอ่ะ
รู้สึกเหมือนรถเดิมๆนะ
ใช่
แต่ว่ามีความเตี้ยมาก
ครับ
อ่ะโอเคนะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น r8 คันหนึ่งที่ผมติดตาม
ครับ
แล้วก็ต้องมาถ่ายถึงโชว์รูมนะฮะของแชมป์สามร้อยเพราะว่าของแชมป์สามร้อยเนี่ยคือบอกรถตรงๆนะรถเขาค่อนข้างเยอะนะถ่ายข้างในหน่อยนี่หันไป
ให้เขารู้ว่าติดมือเยอะ
อ่ะ อ่ะว่าไง
รู้ว่าขายไม่ดีอย่าไปถ่ายเขา
มาเอาเอ้ยขายดีเดียวรถลง
ฝากติดตามด้วยนะ
รถลงรถลง
เดี๋ยว
อ่ะ
คุยเสร็จเรียบร้อยแล้วหลายๆคนบอกว่าเครื่องเทอร์โบอยากฟังเสียงเครื่อง
อ่ะเดี๋ยวเรามีให้นะเดี๋ยวมาถามก่อนราคาเนี่ยเปิดอยู่เท่าไหร่ฮะเพราะว่าที่ฟังฟังดูน่าจะประมาณเกือบเจ็ดแปดล้านแล้วนะ
คือผมต้องบอกก่อนว่าน้าแจ่มเนี่ยลงขายห้าล้านสอง
เจ็ดแปดล้านได้ไหม เออ ห้าล้านสอง
ผมขายห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทบอกตรงๆเลยผมก็ได้ส่วนลดมานิดหน่อยเพราะรถพวกนี้มันลดได้ไม่เยอะ
อ่าใช่ใช่
ผมไปซื้อมาวันนี้สิ่งที่ผมทำแอร์ก็เกือบแสนแล้ว
อ่า ใช่
ชิปต่างๆทุกอย่างทำเสร็จแล้วผมก็มาเก็บงานเก็บอะไรทุกอย่างให้สมบูรณ์ผมตั้งห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทขอกำไรนิดนึงเพื่อเป็นค่านมลูก
ห้าล้านสี่ไปเลยมั้ง
ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่น
โอ้โหแบบถูกมากเลยนะ
ถ้าใครโทรมาจากช่องพี่บอยนะ
อ่ะ
ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเลย
หรือถ้าใครอยากจะมาดูตัวจริงจากรถตัวจริงเลยนะก็มาดูที่แชมป์สามร้อย
ใช่ครับ
ผมไม่ผมไม่อยากอะไรมากครับผมบอกว่าวันนี้ผมชอบผลงานนะผมชอบตัวนี้มากแล้วก็เป็นอะไรที่ item ดีมาก
ครับ
ผมเลยเอามาลงใน YouTube ผมนะแล้วก็ถ้าใครฝากติดตามนะฮะใครอยากรู้เรื่องรถนะฮะของแชมป์สามร้อยรู้ไว้ไม่โง่ออกไปเสือกทะลึ่งตึงตังอะไรเนี่ยมีแล้วนะใครที่มาจากช่องพี่บอยใครที่เคยติดตามแล้วก็กดออกแล้วกดเข้าอีกครั้งนะเพื่ออะไรนะเพื่อจะได้แจ้งเตือนได้ได้ได้มากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะได้เห็นมากขึ้นนะฮะ
แนะนำให้กดออกจากช่องบอยแล้วมาสับช่องสามร้อยดีกว่า
มาทุยโอเคงั้นก็
เน่เน่เน่นี่ฝากเมียผมด้วยฮะฝากช่องด้วย
อ่า ฝากฝากคุณกำไรหน่อยฮะฝากช่องอะไรฮะช่องช่องอะไรฮะช่วงนี้แบบมาดังมาก
ค่ะ
มาดังมาก
ใช่ค่ะเอออันนี้เป็นน้องสาวพี่แชมป์นะคะฝาก
เปิดเพลง
ครับ
ช่องกำไรใจดีด้วยค่ะ
กลับมาจะเนี่ยอ๋ออ๋อนี่น้องสาวเหรอโอ้ยทำไมมีแฟนยังมีแฟนยังเผื่อคนชอบไป
น้องสาวค่ะ มีไม่ได
โอ้กูสะอึกสะอึก
้
<laughs> โอเคนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะฮะที่ทำคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็ฝากคุณน้องกำไรด้วยช่องกำไรใจดีแล้วก็แชมป์สามร้อยนะฮะ
ถ้าคุณอยากทันเล่ห์เหลี่ยมพี่ชายตัวเองนะคะ
ต้องรู้ไว้ไม่โง่ที่ช่องกำไรฮะ
ค่ะเข้าไปกำไรใจดีค่ะเออ
อ่าโอเคนะฮะ ไปแล้วช่องกูไปแล้วแต่บินนอนเลยแหละบ๊ายบาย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 เพียง
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ